ก็คือแบบว่า
ไม่
เว้ย
เรื่องห่วงเรากลัวทุกคนแหละ
เออ
แต่ไม่กลัวมั้ง
ไม่กลัวไม่ค่อยกลัวแล้วไม่ค่อย
เอาจริงนะ คนน่ากลัวกว่าผีอีกโอเค ก็คือ
อันนี้คือเรื่องผี
คิว
ไม่กล้ามองหน้าหนาวนะกลัว
มานั่งให้หมวยนอน
ทำไม
เออลืม
มันมีเว้ยที่แบบว่ามึงส่องกระจกอะแล้วแบบว่า
ไม่พี่เป็นคนผอมแห้งใจน้อย
แต่ห้องนี้กระจกหมดเลยจ้า
ไม่ไม่คือมันเป็นกระจกเก่าแล้วแบบเพื่อนอะ
ตกลงจะกาใครเนี่ย
ยายซื้อมา ไม่อันนี้สั้นๆแบบเพื่อนซื้อมา
สั้นๆแบบเหมือนหนังสั้น
ซื้อก็เอ้ยยายยายของเพื่อนซื้อกระจกมาเป็นกระจกโบราณเอาไปไว้ที่บ้านแล้วแบบ
เอาแล้วสรุปคุณจะได้เรา
เดี๋ยวฟังนี่กันเหมือนแป๊บเดียวไง
ว่า พี่สาวมันอะไปส่องกระจกแล้วไปหวีผมอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีเงาตัวเองก็ยิ้ม
โฆษณากัน
ยิ้มถึงหูอะ
ใคร
อ๋อ
เงาใคร เงาใคร
เพื่อนเพื่อนพี่เพื่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอ๋อครบโอเค
น้ำก็ทำได้นะยิ้มถึงหัวโชว์
โอเค นั่นแหละแค่นั้นแหละอะเล่าต่อ
ดึงหูเข้ามาผมน่ากลัวมากเลยนะ โอ้มองหน้าน้ำแล้วกลัวเลยอ่ะนี่เก่งตอนนั้นมันนั่งยิ้มเลย
น้ำอย่าน้ำอย่าถ้าคืนนี้เราหันไปแล้วน้ำทำท่านั้นอยู่นะ
เอ้ยใครนั่งข้างน้ำเอ้ยนอนข้างน้ำ
เอม เอม เอมกับใครเอมกับมุก
ถ้าเราพูดยิ้มอยู่ไม่ใช่น้ำพี่ขอบอกจริงๆพูดจริง
เราจะไม่ตื่นกลางคืน
แล้ว ถ้า แกล้งอ่ะ
เขาเห็นเขาเห็นทุกคนแหละ
อย่างไม่ไม่ใครตด
โปงกันหมดเลยอ่ะ
ใครตด
ไม่เป็นคนชอบนอน ก็คือเขาเข้านอนคนสุดท้ายพวกนี้แบบ ไม่เป็นคนนอนทุกคนเลยอ่ะ
ทุกคนเลยเหรอ
ทุกคนเลย
แต่เขาจำได้ว่าเขาอะชอบคุมโปง
ชอบชอบมุดชอบมุด
ไม่แม้ก็เป็นคนไม่นอนคุมโปงแต่เมื่อคืนนอนเพราะว่าแฝง
เขาแบบเขาเดินเข้ามาเห็นแต่เห็นแต่สีผ้าห่มสีผ้าห่มก็แบบอะไรกันวะ
ใช่ใช่ อ๋อเหรอมุกไปไหนมา
เออ อะไรนะเข้ามาเข้าห้องน้ำ
ไปห้องน้ำ คุมเพราะแสง
ไม่คือเป็นคนแบบนอนมุดอ่ะเขาจริงๆอ่ะคือตอนนอนไม่ได้มุดตื่นมาอะไรก็อยู่ในผ้าห่มทุ
ใช่
ไม่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนนอนคุมโปงแต่หลัง
กรอบ
อย่างเงี้ยเขาเรียกร้อง
จากดูไอจูออนก็เลิกนอนคุมโปง
อ๋อเหรอ
ที่มันออกมาจากผ้าห่มอ่ะ
คือก็คือเหมือนตั้งท่านอนมันตั้งแบบดีๆอ่ะ
ไม่อยากเจอมันมากนี่เป็นคนนึง
โอ้คืนนี้หันแต่ตอน
ไม่พออีกแล้ว
มันหนาวเวลาแสงอ่ะ
เอาแล้วไงต่อแล้วไงต่อหน่อยของพี่นะ
เอาแล้วโอเคก็คือซื้อกระจกเก่ามาใช่ป่ะไม่ใช่
คุณ
ไม่ใช่เป็นเรื่อง
เอาใหม่เอาใหม่ก็คือ เอ่อตอนนั้นเนี่ยก็คือแบบว่าทำละครเวที ทำละครเวทีโอ้ย
อะไรกันเนี่ย
ทำทำละครเวที แล้วเสร็จปุ๊บก็คือแบบว่าเราก็เราทำเองใช่ป่ะเราเป็นปีแรกที่ทำขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็ทำคือเป็นคนแบบตอนแรกคือไม่เชื่อเรื่องพวกแบบอะไรพวกนี้เลย แล้วแบบว่าทำละครเวทีกันเนี่ยจนถึงวันก่อนแสดง
ไอเว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้กลัวอยู่
คืออะไรคือมันหนาว
ไม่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 ฝากพี่กับ
นี่ลมเย็นมากเลยอ่ะ
ไม่ แล้วพอไปมองพอไปมองพอไปมองกันแล้ว
ไม่ใช่แบบเออ
พยักหน้าให้อ่ะ
เอาว่าไป
คือทุกคนไม่เห็นอยู่ในมุม
มองมาแต่แล้วอ่ะ
พี่เมย์เป็นไรอ่ะ
นี้เว้ยคือมุมนี้อ่ะ
เฮ้ยทุกคนทำไมดูหน้าแดงๆวะ
มุมนี้อ่ะมันเห็นหน้าแบบ ฟันแกมันเรืองแสงอ่ะมันโดนอะไรไม่รู้อ่ะแล้วแบบฮ่า
อะไรหน้าแดง
ทุกคนหน้าแดง
เอา
บ้าหน้าหน้าแดงหน้าหมูหน้าแดง ไม่เห็นแดงนะ
ไม่มันหัวเราะไงขำเลยเงี้ย
ใช่เหรอ
เออน่ะอัพ
พี่เป็นอะไรตรงจมูกอะนะไม่จะถามหลายวันแล้วเออ
สิวเหรอ
เป็นเป็นเรื่องราวเป็นสิว
อ๋อ
ไม่คือเป็นแบบไฟแดงอ่ะ
ไฟแดง ดีดีที่ต้องคนถามว่าเราไฟแดง
ตอนแรกคือปกติคือแต่งหน้าทับใช่ป่ะหรืออะไรวะ
อืมปกติถึงแล้วครับ
เออ
โอเค
นั่นแหละก็คือคือมีไฟตรงนี้ไม่ใช่ยัง
ไม่ต้องเล่าแล้วหรอมั้ง
โอเค
ใครเล่าต่อแทน
พอแล้วนะ พอนะก็คือเราก็ทำละครเวทีใช่ป่ะมันเหมือนกับว่า
ละครน่าจะสวยมากเลยนะละคร
เฮ้ยพี่
พอละ ขอร้องเลย ไม่รู้เรื่องเลยวันเนี้ย
เออ ละครเวทีแล้วเสร็จปุ๊บคือเหมือนกับ เหมือนกับว่าปกติพวกทำละครหรือทำอะไรพวกนี้มันจะต้องมีบวงสรวงใช่ไหม เออแต่ว่าคือเราไม่ได้บวงสรวงแล้วจนวันวันวันก่อนวันแสดงจริงก็คือสมมติพรุ่งนี้คือวันแสดงใช่ปะ วันนั้นทั้งวันอะซ้อมตั้งแต่เช้ายันเย็นคือแทบไม่ได้อะไรเลยซ้อมปุ๊บไอ้นั่นไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้พี่มาปิดตึกไปนู่นไปนี่คือแล้วแบบ จนถึงตอนช่วงเย็นก่อนกินข้าวก็คือแบบ ก็รู้สึกแบบแปลกๆแล้ววันนี้แบบเฮ้ยมันทำอะไรก็ไม่ success เลยอะแบบทุกอย่างแบบ ไม่ราบรื่นเลยทุกอย่างติดขัดนู่นจะเข้าคิวไฟดับนู่นอะไรเงี้ยคือไม่โอเคเลยทั้งวัน ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าแบบว่า มีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงเป็นเป็นเป็นประธานเป็นประธานจัดเนี่ยแหละ บอกว่าเออวันนี้รู้สึกแปลกๆไหมอะไรเงี้ยก็เลยเรียกเรียกเราซึ่งเราเป็นเหมือนแบบเป็นประธานประธานอีกฝ่ายอย่างเงี้ยมาคุยกับน้องอีกคนหนึ่งซึ่งน้องคนนี้เขาจะรู้เรื่องพวกนี้ดีเขาจะเห็นเขาจะเจอทุกอย่างเขาจะทำพิธีอะไรเป็นหมดเลย เออก็คุยกันไอเราอะคือไม่มีเซนส์เรื่องพวกนี้นะคือเราไม่รู้เราก็ไปยืนอยู่เฉยๆคือเหมือนแบบเป็นผู้นำอะไรเงี้ยก็เลยไปยืนอยู่สามคนคุยกันฝ่ายสองคนคุยกันแล้วคือบอกว่า เนี่ยรู้สึกไหมวันเนี้ยแปลกๆมันไม่ได้มีแค่พวกเรา เราก็ฟังไอ้คนบอกเอาจริงนะพี่ เขามา เขามาแล้วก็เขามากูก็งงแบบเขามาอะไรอะไรเงี้ยบอกใช่ไหมพี่ว่าพี่ก็รู้สึกได้ว่าเขามาเขา ใครมันไปหาข่าววะเนี่ย โอ้ เฮ้ย พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว บ้า แรงมากไม่น่ากลัวจริงตกใจอ่ะ
เสียงอันนี้ด้วยเสียงแบบเสียง
ตายมาก ไม่ประเด็นคือแบบ เขาแกล้งเราอ่ะ
ใครแกล้งผม
พอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ขอสารภาพเลย ไม่ได้คิดว่าแกล้งคิดว่าเข้ามาแล้ว เลยไม่ได้กลัว
พี่แบงค์มาไหนแบงค์พี่แบงค์ทุกคนแรกพี่แบงค์เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
คิดว่าเข้ามา
วิ่งกันไปจิกใครมันจะจิกพี่ปะ
เอางี้เมื่อกี้เรานั่งบนเก้าอี้เราเห็นทุกคนไม่รู้
อยากจะจิกใครปะ
ฮะ
หมวยอ่ะพี่นายหัวพี่เอ
คนที่หัวเนี่ย คนนี้ คน
หมวยอ่ะ รู้แล้วเสียเลย
จิกหัวพี่
จิกพี่มุกเลย หัวกันนะ
รู้ว่าเข้ามา
เดี๋ยวประเด็นคือตอนที่ทุกคนแบบพอเสียงมาใช่ไหมพวกนี้ก็กินกันตอนแรกมองหน้ากันก่อนแล้วมองกันไปแล้วทุกคนก็กรี๊ดกรี๊ดตบตบกันแบบ
ไม่ อะไรบอกเมื่อกี้ก็รู้
นี่พี่แม็กพี่แม็กบอกเข้ามา
ไม่คิดว่าเข้ามาคิดว่าเสียงกิ่ง
แต่เขาแล้วไม่แล้วประเด็นคือทุกคนทุกคนให้ความพูดนะ
ไม่ได้ มาเข้ามา
แป๊บนึงเว้ย
เหมือนฟังว่าเสียงอะไร
ทุกคนมัน stun สองวิ
ใช่ใช่
stun สองวิ
ใช่แต่แต่สองวิ ไม่ไม่ตอนแรกไม่มีใครทำอะไรหรอกตี ไม่ มันมันตลกตรงที่แบบ
โอเคเลย
ว่าเข้ามาแล้ว
ไม่ใช่คือแบบ
ไม่มีใครสนใจเลย
แม้เพิ่งมาจับใจความได้ตอนเข้าอุโมงค์
มองหน้าพี่เลย
ตอน
พี่มองหน้าผมผมมองหน้าพี่
ไม่
แล้วผู้ชายสองคนนี่ตุ๊ด
แล้วหันมามองหน้าแล้ว
คิดว่าจับใจความได้ตอนเข้าอุโมงค์ว่าอ๋อเป็นเสียงราคาแล้ว
จริงจริงไม่ไม่ พี่พูดเลย ค่ะ
เออ
ใช่เขาเปิดแจ้ง
อ๋อก็อยู่อยู่อยู่ข้างบนนี่หว่า
เอามาเนี่ย
เขาฟังเราอยู่แล้วเขาก็กำลังหาซาว
ใช่เขากำลังฟังอยู่
แล้วพอเขาเขามาเขา
เขามาแล้วมาจริง
ไม่เขามาตกใจเขาเขามาเขามาแล้วแบบว่าหาจังหวะ
สุดยอดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวใครข้องใจหลับแล้วนิดเดียวเอง
มองหน้าใส่เธอแหละจิกไก่มุก
ท่าใหญ่มาก
เดี๋ยวคุณรู้เลยว่าหน้าตาตัวเองน่าเกลียดอยู่แล้ว
ไม่คิดว่าเดี๋ยว
แบบรู้ได้เลยใคร
บอกตรงบอกตรงว่าเซอร์ไพรส์ทีมเนี่ย
เออ หน้าจำได้เลย
ไม่เราเห็น
ตกใจ
เราเห็นหน้าทุกคนเลยเว้ยเมื่อกี้เรานั่งอยู่แล้ว ทุกคนทำอะไรกันน่ะ
ไม่
ไม่คืออยากดูย้อนหลังมากอ่ะ
ไม่ได้ก็ทำมาไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
คืออยากดูย้อนย้อนหลัง
มันอยู่ในหัวเราหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยว ขอขอถามหน่อยตอนนั้นพี่เมย์อยู่ยังไงตอนที่มีเสียงบันคนกรีด
ไม่กลัว
เรานั่งนั่งอย่างเงี้ยถามเลยถ้ามาเห็นอะไรนั่ง
นั่ง นั่งจะหลับ
ไม่ได้ยินใช่ไหมคือยังไม่ได้ยินแต่เรื่องเล่าใช่ป่ะ
ทำอะไรกัน
คือจะหลับใช่ไหม
ไม่พี่เมย์ก็อย่างนั้นเหมือนเดิม
คือเข้ามา ไม่ได้บอกว่าเข้ามา
อ๋อพี่เมย์ทำแบบนี้ใช่
ไม่ได้บอกว่าเข้ามาแต่แค่เออไปกินนี่ว่าเขาจะ
ไม่คือตลกตรงที่มัน